ความสัมพันธ์แบบ ทวินเฟลม แม้จะเป็นรักแท้ แต่ก็ไม่ได้เข้ามาในเวลาที่เรามีความพร้อม หรือไม่ได้เข้ามาในช่วงเวลาที่เรามีความสมบูรณ์แบบทางกายภาพ เพื่อให้ความรักนั้นดำเนินต่อไปได้อย่างราบรื่น อย่างที่ใจเราปรารถนา เพราะเป็นเส้นทางรักที่ต้องเรียนรู้และเติบโตผ่านความไม่สมบูรณ์แบบในทุกๆด้านของชีวิต ในห้วงลึกหรือแก่นแท้ของความสัมพันธ์ที่เรียกว่า ทวินเฟลม หรือเปลวไฟคู่นั้น มันจึงเป็นความจริงที่มีทั้งความเจ็บปวดและความงดงามอยู่ในเวลาเดียวกัน มันไม่ใช่ความรักที่สมบูรณ์แบบมาตั้งแต่เริ่มต้น แม้จะเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้ แต่ไม่ได้ถูกร้อยเรียงมาเพื่อเติมเต็มทางด้านจิตใจ และไม่ได้ถูกร้อยเรียงมาด้วยความพร้อมทางกายภาพ หรือเข้ามาในช่วงเวลาที่มีความลงตัว แต่เป็นเส้นทางรักที่ท้าทาย ที่ทำให้เราต้องเรียนรู้และเติบโตผ่านความไม่สมบูรณ์แบบในทุกๆด้านของชีวิต คำถามที่น่าสนใจ ความรักแบบ ทวินเฟลม ทำไมจึงมักเริ่มต้นขึ้นในวันที่เรายังไม่พร้อม หรือยังไม่มีความสมบูรณ์แบบ คำอธิบายอย่างละเอียดเพื่อให้เข้าใจในคำถามนี้ก็คือการที่เราได้พบกับความรักนี้ ในวันที่เรายังคงแบกรับกับบาดแผลในอดีต ในวันที่ชีวิตยังคงเต็มไปด้วยความวิตกกังวล ความรู้สึกสับสนวุ่นวาย ความรักครั้งนี้จึงเข้ามาเพื่อเป็นเหมือนกระจกสะท้อน ให้เราได้เห็นถึงความไม่สมบูรณ์แบบภายในตนเอง ไม่ว่าจะเป็นความกลัว ความไม่มั่นใจ หรือแม้แต่จุดบกพร่องต่างๆ ที่เราพยายามจะเก็บซ่อนไว้ความสัมพันธ์นี้จะบังคับให้เราต้องเผชิญหน้ากับความจริงนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันอาจไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะต้องยอมรับว่าคนคนหนึ่งที่ทำให้เรารักและรู้สึกผูกพันลึกมากที่สุดนั้น ก็คือคนที่ทำให้เราต้องเผชิญกับบทเรียนที่หนักหน่วงที่สุดในชีวิต และทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดทรมานได้มากที่สุดเช่นกัน แต่ในความเจ็บปวดนั้นมันคือเมล็ดพันธุ์ของการเติบโตทางจิตวิญญาณ ทวินเฟลมจะผลักดันให้เราได้เริ่มสำรวจจิตใจของตัวเองอย่างจริงจัง เริ่มต้นค้นหาและแก้ไขข้อบกพร่องและเยียวยาบาดแผลในอดีตที่ยังค้างคา เมื่อเขาก็คือเราอีกคนในมุมมองทางจิตวิญญาณ เขาจึงเปรียบเสมือนเป็นภาพสะท้อนของเราในอีกด้านหนึ่ง ซึ่งเราอาจไม่เคยมองเห็นมาก่อน และไม่ใช่ภาพสะท้อนเฉพาะด้านดี แต่รวมถึงด้านที่มืดมน และเราเองอาจไม่อยากมองด้วยซ้ำ ความสัมพันธ์นี้จึงไม่ใช่การเข้ามาเพื่อเติมเต็มในส่วนที่เราขาดหาย แต่เข้ามาเพื่อช่วยให้เราได้กลายเป็นตัวเองที่มีความสมบูรณ์แบบขึ้นในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด และเป็นตัวเองมากที่สุด การเดินไปในเส้นทางรักนี้ด้วยกัน จึงไม่ใช่การพยายามหาทางเดินที่ราบรื่น แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ รวมถึงเรียนรู้ที่จะก้าวข้ามอุปสรรคบนเส้นทางรักนี้ที่ไม่ราบรื่นไปให้ได้ ด้วยการทำงานภายในกับตัวเอง เพราะความรักแบบ ทวินเฟลม ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของหัวใจเท่านั้น แต่เป็นกระบวนการทางจิตวิญญาณที่ทำให้เราได้เห็นถึงเงามืดภายในของตนเอง เมื่อวิญญาณสองดวงที่เป็นกระจกสะท้อนกันอย่างแท้จริงได้มาพบกัน ทุกความเปราะบางในตัวเราจะถูกสะท้อนขึ้นมาผ่านกระจกเงาให้เราได้เห็นอย่างชัดเจน ไม่ใช่เพื่อทำร้าย แต่เพื่อปลดปล่อยและเยียวยา เพื่อให้เรากลับคืนสู่ความรักอันบริสุทธิ์ที่ปราศจากการตัดสิน การครอบครองหรือคาดหวัง เป็นเส้นทางของการปล่อยวาง การยอมจำนนและการกลับคืนสู่ตัวตนที่แท้จริง เพื่อให้เรากลายเป็นภาชนะที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ พอที่จะรองรับพลังแห่งรักอันศักดิ์สิทธิ์นี้ได้ ถึงแม้ ทวินเฟลมของเราจะไม่ได้อยู่กับเราในเวลานี้ หรือไม่มีรูปกาย แต่พลังงานภายในของเขาจะยังคงอยู่กับเราตลอดเวลา อยู่กับเราทุกลมหายใจ เมื่อเราสามารถเข้าถึงตัวตนภายใน และรู้จักตัวเองได้มากขึ้น เมื่อเราสามารถรักตัวเองได้อย่างไม่มีเงื่อนไข เมื่อเรายอมให้อดีตที่เจ็บปวดละลายไป และโอบรับกับปัจจุบันอย่างเต็มเปี่ยม เราจะสัมผัสได้ถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันกับ ทวินเฟลมได้มากขึ้น เพราะการรวมเป็นหนึ่งเดียวกับ ทวินเฟลม ไม่ได้เกิดจากการได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเพียงเท่านั้น แต่เกิดจากการรวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพลังแห่งรักภายในตัวเราเอง และเมื่อเราเข้าสู่สภาวะนั้นได้ ไม่ว่าเขาจะอยู่ณที่แห่งใดในจักรวาล เราก็จะไม่รู้สึกขาด หรือไม่รู้สึกพร่องอีกต่อไป เพราะเราจะรับรู้ได้ว่าเราและเขาคือส่วนหนึ่งของกันและกันเสมอในระดับจิตวิญญาณ และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ความรักที่เคยรู้สึกว่าไม่สมบูรณ์แบบ ไม่ได้รับการเติมเต็ม หรือความรักที่รู้สึกถึงการจากลา ก็จะกลับมาเจอกันและรวมกันอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะเราต้องการ แต่เพราะพลังงานของทั้งสองฝ่ายได้กลายเป็นรักที่สมบูรณ์แบบได้อย่างแท้จริง สุดท้ายแล้ว แม้ความรักแบบ Twin Flame จะไม่ใช่เรื่องของความสมบูรณ์แบบทางกายภาพ หรือไม่ใช่การได้มาพบเจอกันในจังหวะเวลาที่ลงตัว แต่ก็ถือว่าเป็นการเดินทางภายในที่มีความท้าทาย ที่จะทำให้ทั้งสองฝ่ายเติบโตไปพร้อมๆกัน มันจึงไม่ใช่เพียงแค่การได้พบกับรักแท้ที่มีคุณค่า แต่ยังหมายถึงเส้นทางที่จะนำพาเราไปสู่การเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบในแบบของเราเองในที่สุด ทุกอย่างจะค่อยๆดำเนินไปอย่างช้าๆ แบบค่อยเป็นค่อยไป หากเรามีการเรียนรู้ ทำความเข้าใจ ทำงานภายในกับตัวเองอย่างจริงจัง และมีการฝึกปฏิบัติทางจิตวิญญาณอย่างสม่ำเสมอ ก็ขอแสดงความยินดี และขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่กำลังอยู่บนเส้นทาง Twin Flame นะคะ